สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ ขอเสนอพะแนงไก่แบบง่ายๆครับ แต่ก็อร่อยนะครับ เชิญชมได้เลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่กะทิลงไปครับ ใส่พริกแกงพะแนง ผัดให้หอมครับ ผัดไปจนหอมได้ที่แล้วก็เติมกะทิที่เหลือลงไปครับ คนให้เข้ากัน ถ้าใช้กะทิสดเราใช้ทั้งหัวทั้งหางนะครับ ใช้หัวก่อนแล้วตามด้วยหาง ถ้าเป็นกะทิกล่องขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ต้องเติมน้ำเปล่าไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ เพราะกะทิกล่องมีความเข้มข้นอยู่แล้ว พอน้ำแกงของเราเริ่มเดือด ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปครับ คนเล็กน้อยนะครับ กระจายกระจายออกไปครับ จะได้สุกง่ายๆ เนื้อไก่เราสุกง่ายอยู่แล้วครับ เพราะใช้เนื้อส่วนอก ซึ่งเป็นเนื้อล้วนๆไม่มีกระดูกครับ เคี่ยวไปสักพักนะครับ จนเนื้อไก่เริ่มจะสุก เราก็เติมมะเขือพวงลงไปครับ เคี่ยวต่ออีกสักครู่ครับ ให้มะเขือพวงเริ่มนิ่ม ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำปลา ใบมะกรูดซอยและพริกชี้ฟ้าแดงซอยครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ให้เครื่องแกงน้ำกะทิ เครื่องปรุงรสต่างๆ ซึมซาบเข้าไปในเนื้อไก่ครับ ชิมรสจนพอใจ ก็พร้อมเสิร์ฟครับ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยครับ วิธีทำง่ายๆไม่กี่ขั้นตอน เราก็มีพะแนงไก่อร่อยๆไว้รับประทาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ